ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีกสามเหรียญหรือว่าสามองค์ครับผมเป็นสายอีสานนะครับท่านใดที่ ถนัดทางสายอีสานก็ ขอเรียนเชิญรับชมได้นะครับพี่น้องครับ ครับมาดูเหรียญแรกนะครับผม เหรียญแรกนี้ เป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับเหรียญหลวงพ่อธรรมดิลกนะครับผมเดี๋ยวนี้ท่านก็เป็น โอ้โหท่านเป็นพระพรหมแล้วนะครับพี่น้องครับท่านได้เลื่อนเลื่อนยศเลื่อนตำอันนี้เป็นพระพรหมนะครับผม เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์เป็นพระพรหมแล้วนะครับพี่น้องครับ ครับวันงานท่านผมก็ไปนะครับผมวันนั้นก็พาทีมงานไปนะครับพี่น้องครับ ทางศรัทธา channel และแอดมินนะครับก็พาไปนะครับผมร่วมแสดงมุทิตาจิต กับการเลื่อนยศเลื่อน อะไรล่ะฐานะหรือว่าตำแหน่งก็ว่าได้นะครับพี่ๆเพื่อนครับครับนี้เป็นเหรียญ ออกเนื้อออก ทองแดงออกชมพูนะครับออกชมพูนะครับผม เป็นเนื้อนาคนะครับผมส่วนตัวผมว่าเป็นเนื้อนาคนะครับพี่น้องครับผมได้มาสามเนื้อนะครับผมสามสีนะครับผมสามสีสามเนื้อนะครับ มีเนื้อนาคแล้วก็มีเนื้อ ทองฝาบาทแล้วก็ทองแดงผิวไฟนะครับทองแดงผิวไฟกับเนื้อนาคก็คล้ายๆกันนะครับ นะครับด้านซ้ายมือผมคือเนื้อนาคด้านขวามือจะเป็นทองแดงผิวไฟนะครับเป็นพิมพ์ทรงเดียวกันนะครับผมแต่คนละบล็อกนะครับพี่น้องครับก็แต่คนละบล็อกแต่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับผม นี่ครับ วันนั้นก็ ไปครับผมไปกับทีมงานนี่แหละครับไปกับแอดมินนะครับผมไปงานท่านนะครับท่านก็ได้เช่าหาบูชานะครับผมบางคนบางท่านก็เป็นคนพิเศษหน่อยก็ได้รับมาจากมือท่านครับผมมารับมาจากมือ ของหลวงพ่อครับผม เจ้าคุณ พระพรหมเขาเรียกอะไรนะ พระพรหมนะครับผมเรียกเรียกพระพรหมจะถูกนะครับพี่น้องครับ นะครับผม <laughs> ส่วนมากจะเรียกหลวงปู่สมานนะครับผมหลวงพ่อสมานนะครับผมอยู่วัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ ครับ ต้องชมท่านที่ออกแบบแม่พิมพ์นะครับผม ออกแบบแม่พิมพ์หรือว่าออกแบบบล็อกได้สวยงามมากครับดูครับ ตรงยอดเห็นไหมครับตรงยอดจะมีพระพุทธรูปรูปทรง รูปเหมือนพระพุทธรูปปางนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ นะครับ ก่อนจะถึงห่วงเห็นไหมครับ ล่างลงมาก็เป็นรูปหลวงปู่นะครับผมหลวงปู่สมานนะครับนั่งขัดสมาธินะครับพี่น้องครับ สวยงามครับแกะบล็อกแกะบล็อกออกมาได้สวยสดงดงามมากอันนี้เป็นเนื้อฝาบาทนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นเนื้อฝาบาทนะครับคมชัดนะครับติดคมชัด เนื้อหามวลสารก็ เรียบดีครับผมเรียบตึงดีนะครับพื้นผิวของโลหะก็เรียบตึงดี ไม่มีการยุบมาแล้วก็ไม่มีการกระเทาะของ การกดแม่พิมพ์นะครับผมการกดบล็อกนะครับผม นะครับแกะออกมาได้สวยงาม นะครับ ว่ากันว่ามีโลหะผสม วันที่พีมวลสารมีโลหะผสมหลายๆอย่างครับผมที่เป็นมงคลครับ มาร่วมผสมผสานอยู่ในเนื้อโลหะนะครับผมแต่ละบล็อกแต่ละพิมพ์นะครับพี่น้องครับ มีแต่ละบล็อกไม่ใช่แต่ละพิมพ์นะครับผม เห็นไหมครับ พระพรหมวชิระดิลกสมานสุเมโทนะครับหรือว่าหลวงพ่อสมานนะครับ หลวงปู่สมานเจ้าคณะภาคนะครับผม ทีนี้ท่านก็เป็นพระพรหมแล้วนะครับพี่น้องครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็ โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับผม ลูกลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เยอะแยะมากมายทั่วฟ้าเมืองไทยก็ว่าได้โดยเฉพาะทางภาคอีสานนะครับพี่น้องครับด้านหลังเป็นพัดยศนะครับรุ่นนี้ด้านหลังเป็นพัดยศเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับเป็นเหรียญที่สวยงามมาก นะครับผมของชาวอีสานเรานะครับผมน่า จะเก็บรักษาไว้ท่านใดที่ไปงานวันนั้นนะครับได้เช่าหาบูชามาจากวัดก็แสดงความดีใจด้วย นะครับเพราะว่าต่อไปผมว่าเชื่อว่าพลิกแผ่นดินหา เห็นไหมครับหลวงปู่ศิลาท่านเคยบอกนะผมว่าเหรียญของท่านต่อไป หายากจะพลิกแผ่นดินหาแพงยิ่งกว่าทองคำ นะครับ แพงยิ่งกว่าทองคำนะครับ อนาคตเพราะว่า ตอนนี้ท่านกระแสยังไม่ไม่แรงหรอกครับต่อไปท่านกระแสแรงเหมือนหลวงปู่พระมหาศิลาโอ้โห เหรียญโอ้โหไม่ว่าแต่เฉพาะเหรียญนะครับผม ขนาดผ้าจีวรท่านยัง ยื้อแย่งกันนะครับอนาคตนะครับผมผมว่าไม่แน่นะครับพี่น้อง นะครับอักขระยันต์ล้อมรอบพัดยศสวยงามแล้วก็มีโค้ดตัวนะด้วยนะครับ โค้ดตอกตัวนะนี่ครับผมด้านซ้ายมือเรา ด้านขวามือเราก็จะเป็นโค้ดตอกตัวเลขนะครับผมตัวเลข เห็นไหมครับ ตัวเลขสามแปดห้าเจ็ดนะครับสามแปดห้าเจ็ด นะครับ เลขสี่ตัวสามแปดห้าเจ็ดเป็นเลขไทย นะครับสวยงามตามท้องเรื่อง ด้านล่างก็ฟอนต์ตัวหนังสือวัดป่านะครับผมอันนี้เป็นชื่อวัดนะครับผมวัดป่าแสงอรุณขอนแก่น ห้ากันยายนสองห้าหกหนึ่ง ปีโอ้ไม่ใช่หกหนึ่งหกหก ตาลายแล้ว สองห้าหกหกนะครับผมสิบห้ากันยาสิบห้ากันยาสองห้าหกหก เกือบตรงกับวันเกิดผมนะครับผม <laughs> ผมเกิดวันที่ห้ากันยานะครับ เหรียญนี้ออกวันที่สิบห้ากันยานะครับพี่น้อง เกือบตรงกันกับวันเกิดผม ออกได้สองปีนะครับเหรียญนี้ได้สองปีแล้วครับพี่น้องครับ ก็ถือว่า ยังไม่ลึกแต่ก็น่าสะสมนะครับผมน่าเก็บสะสมท่านที่ใดที่ชอบ สายเหรียญทางสายอีสานนะครับมาดูขอบตัดโอ้โห ดูขอบตัดคมกริบยังกับใบมีดโกนเลยครับ จับไม่ระวังบาดนิ้วมือเนี่ยเห็นไหมครับ คมกริบเลย ตัวตัดเห็นไหมครับโอ้โห ดูตัวตัดของบล็อกคงจะคมน่าดูเลยครับเนี่ย อันนี้เป็นเหรียญ เหรียญเสมาก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับรูปทรงคล้ายๆกับเสมาแหละบางท่านก็เรียกเหรียญเสมานะครับแต่เป็นเนื้อฝาบาทนะครับผมได้มาสามเนื้อ นี่ครับผมจะไปแสวงหาเนื้อเงินอยู่นี่กำลัง หาตามกำลังตามหาเหรียญเนื้อเงินอยู่ครับเนี่ย ไม่รู้ว่าท่านใดมีนะครับ ท่านใดมีก็ เอามาโชว์หน่อยนะครับผมว่างๆเอามาโชว์หน่อย หรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะครับทักไลน์มาก็ได้ ผมว่าท่านใดมีรุ่นรุ่นนี้มีเหรียญเงินหรือเปล่านะครับผม ไม่ใช่เลยหรอกเผื่อผมอยากจะแลกนะครับผม <laughs> ผมจะเอา สองต่อหนึ่งแลก ได้หรือเปล่าครับหรือว่าสามต่อหนึ่ง โอ้ไม่ได้ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญสีชมพูครับผมเป็นเหรียญนาคนะครับผมครับเหรียญนี้เหรียญนาค ครับผมเห็นที่แรกผมนึกว่านวะนะครับ คงจะไม่ใช่นวะครับผมคิดว่าเป็นเหรียญนาคครับผม เหรียญนาคแน่นอนครับดูออกสีชมพูนะครับ นี่เป็นเหรียญทองแดงครับพี่น้องครับเหรียญทองแดง เป็นรุ่นเดียวกันครับอ่าเป็นรุ่นเดียวกันแต่คนละบล็อกนะครับพี่น้อง อ่าคนละบล็อกเมื่อกี้บล็อกของ ทองฟ้าบาทอันนี้เป็นบล็อกของทองแดงนะครับ นะครับรูปทรงเหมือนกันกับเหรียญเมื่อกี้นะครับพี่เพื่อนแต่เป็นทองแดง ทองแดงก็ขูอ้าวสวยคมชัด ติดคมทุกเม็ดเลยครับหลวงปู่ก็หน้าเหมือนหลวงปู่จังครับต้องยอมรับท่านที่ออกแบบ ออกแบบบล็อก แกะออกมาได้เหมือนหลวงปู่มากนะครับ วัดป่าแสงอรุณนี้ก็ห่างจากบ้านผมไปประมาณ ไม่ถึงยี่สิบโลนะครับพี่พินเพื่อนประมาณสิบกว่าโลนะครับจากบ้านผมไปนะครับประมาณสิบกว่าโล ผมก็ติดบ้านผมก็ติดพระธาตุขามแก่นนะครับห่างพระธาตุขามแก่น ไม่ไกลนะครับผมก็ห่างวัดป่าแสงอรุณก็อยู่ประมาณสิบกว่าโลเองนะครับพี่พินเพื่อน นี่ครับสวยงามมากอ่าเหรียญนี้โอ้โห คมกริบเลยนะครับผม นี่ครับ คนละบล็อกนะครับอันนี้เป็นบล็อกทองแดงอันนั้นเป็นบล็อกเงินโอ้อันนั้นเป็นบล็อกทองเหลือง เห็นไหมครับ ตัวหน้าเหมือนกันนะครับผมต่อโค้ดด้วยนะครับทุกเหรียญจะมีการต่อโค้ดไม่ใช่เลเซอร์นะครับเป็นตัวตอก นะครับผมยังไม่เคยเห็นเลเซอร์นะครับผมรุ่นนี้ยังไม่มีปลอมนะครับพี่น้อง นี่ครับเลขรหัสสี่ห้าเจ็ดหนึ่ง เหรียญรุ่นนี้ยังไม่เคยเห็นปลอมนะครับเพราะว่าเพิ่งออกมาปีหกหก นะครับเพิ่งมาออกมาปีหกหก สิบห้ากันยายนหก สวยงามน่าสะสมนะครับผมน่าเก็บสะสมมาก ครับเป็นพระที่ โอ้ท่านก็เป็นพระอริยะ ในสายตาผมนะครับท่านเป็นพระอริยะท่านหนึ่ง เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับผมท่านหนึ่ง จะใช้คำว่าอริยะ ก็ก็แล้วแต่นะครับผม แล้วแต่ใครจะนี้แต่สำหรับผมนี้ผมเชื่อว่าท่าน เดินตามรอยของ หลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับผม สายพระปฏิบัติโดยตรงนะครับพี่น้องครับ นะครับสายพระปฏิบัติโดยตรงท่านเป็นท่านท่านเป็นพระที่พูดน้อยนะครับหลวงปู่สมาน สุเมโธครับเดี๋ยวนี้ก็เป็น เลื่อนยศเป็นพระพรหมแล้วนะครับผมต้อง วันนั้นก็ไปแสดงความ อะไรล่ะเขาเรียกแสดงมุทิตาจิตนะครับผมแสดงมุทิตาจิตกับท่านด้วยนะครับผมวันนั้นครับครับนี่เป็นเหรียญออกสีชมพู นะครับเป็นเหรียญ อันนี้ผมส่วนตัวผมผมว่าเป็นเหรียญทองนาคนะครับพี่น้องครับเหรียญทองนาค นาคนี้จะออกไปสีชมพูหน่อยนะครับ ออกสีออก อะไรล่ะสีออก ชมพูชมพูอ่อนนะครับเป็นออกชมพูอ่อนนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ผมว่าต้องมีส่วนผสมของนาคนะครับผม นาคนี้เป็นรองจากทองคำ หน่อยเดียวเองนะครับ นาคนี้เป็นรองจากทองคำ หน่อยเดียวเองนะครับพี่น้องครับ เชื่อว่านาคนี้แพงกว่าเงินนะครับพี่น้อง เชื่อกันว่านาคนี้บางท่านก็บอกว่านาค โลหะนาคนี้สูสีกับเงินนะครับราคานะครับ แต่ส่วนตัวผมผมว่าแพงกว่าเงินแพงกว่าเงินอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าเป็นรองทองคำแค่นิดเดียวเองนะครับพี่น้องครับนี่ครับ สวยงามมากเห็นไหมครับ ตัวนะนะครับต่อเหมือนกันนะครับ รหัสสองหกหนึ่งแปดนะครับเหรียญนี้รหัสสองหกหนึ่งแปด โอ้สวยสดงดงาม นะครับออกปีเดียวกันหกหกเหมือนกัน สวยงามเป็นเหรียญพัดยศสวยสดงดงามผมได้มาสามเหรียญนะครับวันนั้น ไปก็ได้เช่าหาบูชาอ่าแล้วก็หลวงปู่นะครับผมให้ลูกศิษย์ลูกหาก็คือ พระอาจารย์นะครับผมอาจารย์สมัยท่านก็เมตตาให้มานะครับ รับจากมือหลวงปู่ก็มีนะครับพี่น้องครับ นะครับก็ได้ร่วมทำบุญกันไปนะครับพี่น้อง แต่ไม่ไม่ได้ทุกคนครับขอย้ำว่าไม่ได้ทุกคน ที่ได้มาวันนั้นก็ บอกตรงครับผมทางแอดมินครับผมทางทีมงานก็ได้ไปช่วยงานท่าน นะครับท่านให้เฉพาะ คนไหนหรือว่าท่านใดที่ช่วยงานในวัดนะครับผมช่วยงานในวัดของท่าน นะครับเป็นงานร่วมแสดงนะครับผมแสดงนี่แหละ แสดงทำการแสดงนี่ครับเป็นมหรสพพูดง่ายๆคือมหรสพนะครับในงานวันนั้นนะครับผม ท่านถึงเมตตาให้มาอันนี้จริงในเช่าหาบูชาก็พอสมควรนะครับยิ่งเป็นเนื้อนาคนี่โห อันนี้พิเศษหน่อยนะครับผมพิเศษหน่อยนะครับ ถ้าถ้าไม่ใช่คนพิเศษในวันนั้นในงานวันนั้นคงไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นเนื้อที่แพงนะครับผมเนื้อนาคนะครับพี่น้องครับ ส่วนเนื้อฟ้าบาทกับเนื้อทองแดงนี่ก็มันรองลงมาแต่ก็หายากเป็นรุ่นนี้ก็หายากนะพี่น้องครับ ถ้าเป็นคนชาวบ้านธรรมดานี้ไม่ได้นะครับต้องเป็นคนที่ต้องพูดคำว่าพิเศษก็ว่าได้ ท่านคัดไว้แล้วนะครับผมว่าท่านใดใครบ้างที่ช่วยงานในวันนั้นนะครับ ช่วยงานทั้งคืนนะครับผมทั้งวันทั้งคืนนะครับผมมาร่วมแสดง เกี่ยวกับมหรสพนี่แหละนะครับผมไม่อยากจะขอเอ่ยนามไม่อยากจะขอเท้าความไปเยอะนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเขาให้เข้าใจว่าช่วยงานท่านแหละครับท่านถึงเมตตาให้มานะครับผม แล้วก็ได้มาไม่กี่คนไม่กี่ท่านนะครับผมที่ได้เหรียญรุ่นนี้มานะครับยิ่งเป็นเหรียญทองนาคนี้ได้ไม่กี่คนนะครับผมเพราะว่า มีราคาที่มีพารา <laughs> มีพูดง่ายๆว่าทุนต้นทุนก็มีพอสมควรครับผมในการสร้างในการจัดสร้าง ถ้าเป็นทองนาคนะครับผมทองนาคจริงๆมันมีหลายอย่างนะครับผมมีมีหลายอย่างนะครับมามาเป็นส่วนผสมของโลหะนะครับ โดยเฉพาะทองคำนะครับผมเป็นเป็นต้นทุนที่สูงนะครับ ก็เลย ท่านจะให้เฉพาะคนพิคนที่สำคัญคนพิเศษในงานครับพี่น้องครับ นะครับสวยสดงดงามน่าเก็บน่าสะสมท่านใดมีไว้เก็บไว้นะครับอย่าเพิ่งปล่อยเด็ดขาดนะครับพี่น้องครับ เชื่อผมนะครับตอนนี้หลวงปู่ท่านยังอยู่นะครับผม ไม่ใช่ว่าท่าน <laughs> ไม่อยากจะพูดในอนาคตนะครับผมผมเชื่อว่าในอนาคต นี่นะครับเหมือนกับหลวงปู่พระมหาศิลาเมื่อก่อนท่านว่า เมื่อก่อนอาจารย์ลิงบอกว่าเหรียญหลวงปู่มหาศิลาหรือว่าวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลา ไปยัดให้ใครท่านเขาเขาเขาคงไม่อยากจะเอาไม่มีใครอยากจะได้เท่าไหร่นะครับผมเมื่อก่อนนะครับพูดถึงเมื่อก่อน เมื่อหลายปีก่อนนะครับ โอ้โหเห็นไหมครับคนจะมองนะครับผม มองข้าม มองข้ามสิ่งที่มีค่าที่ยังมาไม่ถึงนะครับเหมือนกับเหรียญนะครับผมเหมือนกับเหรียญ เหรียญรุ่นนี้ แต่หลวงปู่ธรรมดิโลกนี้จะแตกต่างกับหลวงปู่ศิลาครับหลวงปู่ศิลาเมื่อก่อนท่านก็ไม่ดังนะครับผมท่านยังไม่มีชื่อเสียงนะครับแต่หลวงปู่ธรรมดิโลกท่านมีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับพี่น้องครับตั้งแต่ก่อนยุคโซเชียลนั่นนะครับ หลวงปู่ศิลาก็เหมือนกันครับท่านมีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับแต่ ของหลวงปู่พระ ธรรมดิโลกนี่จะจะชื่อเสียงจะเด่นเด่นกว่าดังกว่านะครับเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาท่าน โอ้โหทั่วฟ้าเมืองไทยก็ว่าได้ครับหลวงปู่ธรรมดิโลกผมยิ่งเป็นยุคโซเชียลนะครับผม นะครับแต่เหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับยังไม่มีใครทราบ ทราบเฉพาะรู้เฉพาะวงในครับผมวงในที่สาย อนุรักษ์จริงๆถึงจะรู้ว่าเหรียญ รุ่นนี้หายากเพียงใดนะครับพี่น้องครับนะครับ ท่านใดมีรีบเก็บนะครับผมอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งให้ใครนะครับเก็บสะสมไว้ผมได้มาพร้อมกับเชือกนะครับผมเชือกได้นี่ครับผมได้เจ็ดสีได้มางี้แหละ นะครับ พระอาจารย์ท่านเมตตาให้มานะครับแต่อันนี้ได้มาต่างหากนะครับพี่น้อง ครับเอาละครับสุดท้ายขอบารมี หลวงปู่สมานสุเมโทนะครับผมหรือว่าพระพรหม วัชระดิลกนะครับผม สมานสุเมโทครับจงปกปักรักษาทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อี พี นี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีและตลอดไปพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ